สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกมแต่งตัวนั่นเองเวลานี้เราก็จะแต่งตัวเป็นน้องเนซึโกะจังนั่นเองนะครับ ใครที่รู้จักหนังเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็จะรู้นะใครที่ไม่รู้จักก็ ไปจบคลิป <laughs> หล่อเล่น นี่แหละครับ ผมก็จะมาแต่งพวกของเนซึโกะแล้วก็พวกเซนอิสึอะไรเงี้ยเดี๋ยวเริ่มจากน้องเนซึโกะก่อนครับผมจะเนซึโกะเอาเป็นผิวขาวๆหน่อย น้องตัวขาวแล้ว ให้แบบขาว เออเตี้ยลงหน่อย เก้า ตัวเตี้ยๆหน่อยเนาะ แล้วก็ไปที่ทรงผมก่อนเลยอะ ทรงผมของน้องจะประมาณนี้ส่วนหน้าม้าของน้องก็จะไม่มีเนาะ น้องเป็นคนที่ไม่มีหน้าม้า แบบนี้ปะ แบบนี้ โอ้สงสารเออนี่แบบนี้แหละ แล้วก็เติมด้วยสีดำใส่ไปด้วยสีส้ม ส้มๆหน่อยอาบน้ำตาลอันประมาณนี้เนาะ ตาของน้องก็จะประมาณนี้แต่ก็จะมีข้างใน ข้างในก็จะออกอ่อนๆหน่อย ขอดูลูกตาน้องหน่อย ลูกตาน้องแบบแบบนี้ปะ มานี้แหละ แล้วก็ ใส่ไม้ไผ่ให้น้องใครรู้จักดาบพิฆาตอสูรคอมเมนต์ด้วย โอเคใส่ปากให้น้องหน่อยนี่แบบนี้ แล้วก็ใส่สีเขียว ใส่ชุดกิโมโนให้น้อง ชุดกิโมโน ชุดนี้ไหม ชุดกิโมโนอยู่ไหนนะ ชุดนี้แหละ ชุดนี้เนาะ แล้วก็ เติมด้วยสีชมพูหน่อยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ผิดอันแล้วก็เติมด้วยสีชมพูหน่อย มานี้เนาะแล้วก็กระโปรงยังไม่มี โอ้ แล้วก็ใส่ด้วยแขนแขนของน้องเสื้อเสื้อแขนนะ จะใหญ่กว่าแขนของน้องนิดนึง ประมาณ เออมานี้ ใส่สีดำแขนของน้องสีดำ มันก็ดำเกินไปอ่ะ มันต้องดำแบบพอดีพอดีเนาะ ดำแบบพอดี ประมาณนี้ไหมน่าประมาณนี้แหละ ส่วนลายอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนกางเกงเนี่ยผมจะใส่เป็นกางเกงในเนาะนี่ใส่เกงในให้น้อง ส่วนน้องจะมีรองเท้าประมาณนี้ประมาณนี้ปะเออประมาณนี้แหละ ใส่สีน้ำตาลหน่อย สีสีขาวด้วย แล้วก็ นี่เสร็จแล้ว น้องเนซึโกะ โอ้โห โห ไม่มีพลังเวทให้น้องเลย น้องใช้พลังเวทเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วน้องเนซึโกะจัง แล้วก็ไปที่พี่ชายของน้องเนซึโกะใครๆก็รู้นะคือตัวอะไร เออผมก็มานี่ปะมานี่แหละ ต้องไปแต่งอะไรมาก อย่าไปแค่มันไม่ใช่พ่อ ไม่เลิกก็ไม่เอา ส่งผมเมื่อกี้หาย อันนี้สำหรับมุซันเนาะ อันนี้คือกิวเนาะ แต่ง กิวโทมิโอกะ อันนี้คือโทมิโอกะนั่นเอง โทมิโอกะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหัวมัด มัดไว้หลัง ประมาณนี้ โทมิโอกะ เออลูกตาก็จะมาอันนี้ แล้วก็ถอดแว่นหน่อย ไม่เคยยิ้มเนาะ แต่ผมเคยเห็นน้องยิ้มอยู่นะ ยิ้ม ยิ้มจนทำให้ชิบุไม่อยากเห็นเลย เอาก็นอนหน่อย มานี้นะ แล้วก็เสื้อผ้าของโทมิโอกะก็จะ อารมณ์แบบว่าคนละสีอะไรเงี้ย ค่ะ ถอดถุงมือ ผมมันคนละสีไม่ได้ เนี่ยมันคนละสีไม่ได้ มันทำแบบด้วย ไม่เป็นไรเนาะ ให้พอดีแขนของโทมิโอกะก็พอ เอาแบบสีธรรมดา อุ๊ย กดผิด แล้วก็ ของโทมิโอกะแขนสีไหน เสื้อสีไหนเนี่ย ข้างในสีดำถูกแล้ว ข้างนอก เอาเป็นสีนี้ก่อน สีแบบลายก็ไม่ได้ แบบไหน ดีนะ แบบแดงๆหน่อย อารมณ์แบบ นี่มา อารมณ์แบบเนี้ย อารมณ์แบบเนี้ย ไม่เสื้อไหนเหมือนแล้วอะ ลืมเสื้อผ้าของโทมิโอกะเลยอะ ไม่ได้ดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรนานอะ มานี้ไหม คล้ายๆอยู่เนาะ แต่หัวใหญ่ไปปะ <laughs> หัวใหญ่ไปไหม รองเท้าก็มานี้ กางเกงก็ประมาณนี้แหละ ดาบ ดาบของโทมิโอกะก็จะประมาณแบบยาวๆหน่อยนะ ยาวไหมเนาะ ไม่ใช่ อันนี้ เอ๊ะ ประมาณนี้ ปานวาลีกระบวนท่าที่สิบเอ็ด สายน้ำสะบัดนี่ แล้วก็สีนี้ สีฟ้า แล้วก็สีดำ กูจะฆ่ามึงนางเนซึโกะแล้วก็ไปคนต่อไป คนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะเป็นคนที่แบบตัวเตี้ยที่สุดในเสาหลักเลย เตี้ยกว่าใครในเสาหลักเลย เตี้ยแบบเตี้ยโคตรๆเลยเตี้ยแบบเตี้ยมากๆอ่ะเตี้ยแบบเตี้ยสุดๆเลย เตี้ยกว่าใครอ่ะเตี้ยกว่าทุกคนอ่ะ มันจะเตี้ยไปถึงไหน มันเตี้ยกว่าใครใครใครอีกอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน ผม ผมจะเอาทำแค่สามตัวเนาะ ประมาณนี้ป่ะ เสร็จแล้วเราก็หน้าม้า ประมาณนี้ หน้าม้าไม่ใช่ประมาณนี้นี่ เราห้ามทำงานเนาะ คลิปแต่ก่อนที่ทุกทุกคนอดใจรอมันยาวเกินไปอ่ะ ก็เลยไม่ได้ดูทั้งหมู่บ้าน แห่มาที่บ้านผมใช่ไหมฮะ พวกมึงจะมาแห่แห่มาที่บ้านกูใช่ไหม กูรู้นะ หมวกม่วงๆหน่อยประมาณนี้ ทรงม่วงๆเออ แล้วก็เสื้อผ้า แต่ว่านมใหญ่หน่อย <laughs> พอมึง แล้วก็เอากระโปรงออกใส่นี่ใส่เลกเก็ต แล้วก็กางเกงที่ขาบานกางเกงที่ขาบานเกินไป ขาบานจนกลายเป็นกระโปรงได้ประมาณนี้ ส่วนรองเท้าก็จะ รองเท้าแตะ ชุดข้างในก็จะเป็นสีออกม่วงๆหน่อย ม่วงดำอะไรเงี้ย ข้างนอกก็จะเป็นสีดำ สีขาวไม่ใช่หรอสีขาวแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นสีออกชมนมชมพูหน่อย อมชมพู มันใส่เสื้อในไม่ได้อะ <laughs> เสื้อในเสื้อข้างในไม่ได้โอ้เสื้อใน เสร็จแล้ว คล้ายๆนี่ ปากของเส้นบวกก็จะออกสีส้มๆมานี้ปะ ปลาแมลงระบำผีเสื้อหยอกเย้า เนี่ยมันใส่เสื้อในไม่ได้ มันใส่เสื้อในบดวีทานคลิปก็จบเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าบายบาย ใครที่อยากให้ผมทำตัวอะไรเจอกันคลิปหน้าอ้าวโฆษณาพอดีฮันเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย